สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านครับ วันนี้ลุงโทนพาไป test กล้องอินฟราเรดอยู่ในป่าความมืดสนิท 100% ครับ กล้องอินฟราเรดเป็นกล้องที่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนได้ครับ ภาพที่เห็นนกชัดๆ แบบนี้เราใช้กล้องซุปเปอร์อินฟราเรดส่องขึ้นไปบนต้นไม้ในระยะ 5 เมตรครับ เรายืนอยู่ด้านล่างใต้ต้นไม้ นกก็มองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสง นกก็อยู่นิ่งๆครับ ก่อนที่จะได้ภาพชัดๆ แบบนี้เราต้อง modify กล้อง ซึ่งกล้องเดิมแสงอินฟราเรด 800 นาโนเมตร โรงงานใส่มา 800 นาโนเมตร เราก็นำมารื้อ modify ใหม่ ซึ่งโต๊ะทำงานทีมงานลุงโทนช่างอิเล็กทรอนิกส์เราสั่งกล้องใหม่เอี่ยมจากโรงงานต่างประเทศมาจำนวนมากครับ มีทั้งหมด 12 รุ่นด้วยกันเรามา modify ใหม่ให้มีความแรง เพิ่มแสงอินฟราเรด 1,000 นาโนเมตร ก็จะได้ความแรงเพิ่มขึ้นจากเดิม 3 เท่าครับ เป็นกล้องที่ลูกค้าสั่งซื้อเราก็ modify เสร็จแล้วเราก็มา test ก่อนส่งครับ ภาพที่เห็นชัดๆ แบบนี้นกมองไม่เห็นกล้องมองไม่เห็นแสงนกก็อยู่นิ่งๆครับ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่นั้นมีมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาส่องหนู ส่องไฟฉายขึ้นไปบนต้นไม้ทำให้นกตกใจสะดุ้งหนีไปแล้วครับ ทีมงานเราเดินต่อไปข้างหน้าครับ เราใช้กล้องหลาย ๆ ตัวครับ วันนี้นำกล้องมา test ก่อนส่งทั้งหมด 8 ตัวครับ เราใช้กล้องตัวที่ 1 ส่องขึ้นไปบนต้นไม้ พบเห็นนกเขาแมวครับ กล้องอีกตัวหนึ่งส่องไปด้านล่างป่ารก ๆ ครับ เห็นหนูครับ เรามาดูพฤติกรรมระหว่างนกกับหนูจะเป็นยังไงครับ นกเขาแมวจ้องจ้องจ้องก้มๆเงยๆหนูก็มองเห็นพฤติกรรมของนกครับ วิ่งไปวิ่งมา ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวนาทำนาครับหว่านเม็ดข้าวลงไปในแปลงนาเรียบร้อยแล้วครับ 2-3 วันนี้ ไอตัวหนูตัวใหญ่ก็วิ่งลงไปทุ่งนาเพื่อที่ไปกินเม็ดข้าว ส่วนหนูตัวเล็กไม่กล้าลงไปครับ เพราะว่านกเขาแมวจ้องอยู่บนต้นไม้ นกบนต้นไม้หนูอยู่ข้างล่าง หนูตัวเล็กก็เลยไม่กล้าลงไปแปลงนา ก็กินใบไม้ใบหญ้ารอไปก่อนครับ มาดูมุมสูงครับ ด้านซ้ายมือเป็นป่ารกๆครับ ด้านขวามือของถนนก็จะเป็นแปลงนาที่ชาวบ้านพึ่งหว่านเม็ดข้าวลงไปครับ สังเกตสีขาวๆวิ่งไปวิ่งมาด้านขวามือเป็นหนูตัวใหญ่ที่ลงไปเก็บกินเม็ดข้าว ส่วนด้านซ้ายมือเป็นหนูที่ดมๆมองๆอยู่ ป่ารกๆด้านซ้ายมือครับ นกเขาแมวก็อยู่ด้านบนเป็นต้นไม้แห้ง กิ่งไม้แห้งอยู่ด้านบนจ้องกันไปกันมาอยู่ครับ ความมืดสนิทแต่ว่านกสามารถมองเห็นหนูได้ครับหนูก็วิ่งข้ามถนนไปครับ เป็นทางที่ชาวบ้านใช้เที่ยวไปนา บริเวณนี้อยู่ไกลจากบ้านเรือนก็หลายกิโลอยู่ครับ 6-7 กิโลซึ่ง เป็นป่าธรรมชาติทุ่งนาที่เงียบในเวลา กลางคืนครับขณะนี้เวลา 4:30 ทีมงานลุงโทนส่องนกส่องหนูให้ดูสำหรับท่านที่ชอบ ส่องหนูครับพลาดไม่ได้ครับกล้องชัดๆซุปเปอร์อินฟราเรดทีมงานลุงโทน ส่องนกส่องหนู แล้วก็เราจะไปส่องปลาให้ดูครับก่อนกลับบ้านขณะนี้เวลา 5:00แล้วครับ ไปส่องดูในคลองครับพบเห็นฝูงปลาตะเพียนไซส์ฝ่ามือครับ เป็นปลาธรรมชาติ บริเวณนี้ชาวบ้านก็มาหาปลาในเวลากลางวันแต่ว่าก็มองไม่เห็นปลาชัดๆแบบนี้ครับปลาจะขึ้นในเวลาดึกๆครับ เป็นการเทสกล้อง วันนี้เอามา8ตัวทีมงานลุงโทน เทสกล้องก่อนส่งสำหรับท่านที่มีบ่อปลามีสวนผลไม้มีรีสอร์ทครับสามารถใช้กล้องอินฟราเรดส่องเพื่อรักษาความปลอดภัยได้ครับ นี่คือกล้องส่องหมูป่าครับ แล้วก็รุ่นเล็กตัวนี้ส่องได้ทุกอย่างครับส่องนกส่องหนูส่องปลาทีมงานลุงโทนสั่งกล้องมาจากต่างประเทศใหม่เอี่ยมทั้งหมด12รุ่นด้วยกันครับ แล้วก็ท่านที่ชอบรุ่นคาดหัวครับรุ่นคาดหัวมี3รุ่นด้วยกันครับ กล้องอินฟราเรดสำหรับท่านที่สนใจกล้องอินฟราเรดติดต่อทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ 0813119354 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ